โอเคค่ะ อ่ะ พวกเราสวัสดีกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสยามดอลคาเฟ่นะคะ วันนี้เรามาในโกพาลูกเจี๊ยบมาอีกแล้ว <laughs> อ่ะ เดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวกันก่อนนะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ เลิฟสยามดอนคาเฟ่ค่ะ ปี๊ด สวัสดีค่ะนิมาสยามดอนคาเฟ่ค่ะยัง
สวัสดีค่ะ คุณโรเนโกะสยามดอลคาเฟ่ค่ะ เนียน <laughs> ค่ะ ก็วันนี้ตื่นเต้นกันไหมคะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกกับน้องกันดีกว่าว่า วันนี้ขึ้นทั้งสองคนขึ้นครั้งแรกเลยอ่ะรู้สึกยังไงกันบ้างคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คือตื่นเต้นมาก แล้วก็แบบเหงื่อออกไปหมดแล้ว ทุกคนอาจจะเคยเห็นเลิฟอยู่คาเฟ่ข้างล่าง ตอนนี้ก็อยู่ที่เวทีครั้งแรก ใส่ชุดใหม่ๆ ที่ใหม่ๆ ขอบคุณที่มาดูวันนี้มากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็วันนี้มีชุดพิเศษด้วยเป็นสยามดอนลั่นทุ่งนะคะ เข้ากับทีมงานเลย แล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ แบบว่าพี่ๆมากันเยอะมากๆ แล้วก็ต้อนรับกันอย่างอบอุ่นมากเสียงเชียร์ก็ดังมาก ตื่นเต้นค่ะ ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับเนโกะก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ <laughs> ปลอมปะ <laughs> ค่ะก็วันนี้ชุด special มากๆ ปกติจะเป็นชุดคาเฟ่ใช่ไหม แต่วันนี้เป็นชุดนี่หางเครื่อง ก็ไม่รู้ว่าจะชวนไปกินคาเฟ่หรือว่าจะชวนไปกินส้มตำนะ <laughs> ดูแบบแซ่บๆอะไรอย่างนี้อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ การแสดงของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้อย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะ เดี๋ยวจะมีการแสดงจากน้องๆ แล้วก็เนโกะด้วย เดี๋ยวเชิญรับชมการแสดงต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ เชิญค่ะ